สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางการซื้อหุ้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นทริคเล็กๆที่ผมเอามาประยุกต์ใช้อะนะ ก็อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆได้ลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับสำหรับการซื้อหุ้นนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะ เพียงแค่เราเติมเงินเข้าไปในพอร์ตนะครับ แล้วก็นำเงินในพอร์ตเข้าไปซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์โดยปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะซื้อหุ้นให้มันปลอดภัยสำหรับเรานะครับ มันก็มีอยู่หลายๆวิธีการและหลายเทคนิคนะ ซึ่งผมก็เคยเอานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงสิ่งที่เราไม่ควรทำเวลาที่เราซื้อหุ้นนะครับ ก็ผมก็แบ่งออกมาเป็นสี่ข้อนะครับ ในสี่ข้อนั้นมีอะไรนะ เราไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เราไม่ควรที่จะซื้อหุ้นในราคาเดียว ครั้งเดียวเป็นจำนวนเงินมากๆนะครับ ซึ่งในหุ้นที่เราจะลงทุนเราก็ควรแบ่งเงินออกเป็นล็อตๆนะครับ ซึ่งภาษาหุ้นเขาก็จะเรียกว่าแบ่งเป็นไม้นั่นเอง ตัวอย่างก็คือหุ้นที่เราจะเข้าซื้อนะครับ เราจะแบ่งการเข้าซื้อออกเป็นสามรอบ โดยรอบแรกเราจะใช้เงินในการเข้าซื้ออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ รอบที่สองเราจะใช้เงินเข้าซื้ออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และรอบที่สามนะครับ เราจะใช้เงินเข้าซื้ออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ได้นะ ทั้งจำนวนรอบเพื่อนๆอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือจะลดลงก็ได้ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการเข้าซื้อในแต่ละรอบเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตามความถนัดของเราเลยการที่เราแบ่งล็อตในการเข้าโดยที่เราไม่เข้าไปซื้อหุ้นในราคาเดียวครั้งเดียวเลยนะครับ หนึ่งนะครับ ก็เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นนะ เราไม่รู้ว่าเราเข้าไปซื้อหุ้นในราคานั้นโดยใช้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปซื้อเลย มันอาจจะทำให้เราขาดทุนมากก็ได้นะครับ แต่การที่เราเข้าไปซื้อหุ้นครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคัดล็อตออกมาได้อย่างสบายใจมากกว่านะครับ ซึ่งการซื้อหุ้นในราคาเดียวครั้งเดียวนะครับ มันอาจจะคุ้มในตอนที่มันมีกำไรนะ แต่ตอนที่มันขาดทุนนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างทรมานมากๆนะครับ จะคัดล็อตออกมาทีเนี่ยก็โอ้โหคิดหนักเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการซื้อหุ้นโดยแบ่งเป็นล็อตมันก็จะช่วย save เราไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างน้อยๆเลยมันจะทำให้เรากล้าที่จะคัดล็อตหุ้นตัวนั้นออกมาได้นะครับ โดยที่เราไม่เจ็บมากจนเกินไปข้อที่สอง ไม่ควรลงทุนกับหุ้นเพียงตัวเดียวในพอร์ตหุ้นของเรานะครับ ควรมีการกระจายไปซื้อหุ้นตัวอื่นๆลงทุนด้วย อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ผมเคยขาดทุนกับหุ้นสื่อสารอันนึงนะ ตอนที่ผมซื้อนะครับ ตอนนั้นราคา เจ็ด บาทนี่แหละ เพราะคิดว่ามันน่าจะไปได้มากกว่านั้น สุดท้ายคือพอซื้อ เจ็ด บาทตรง เจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับ มันขึ้นไปประมาณ ห้าสิบ สตางค์แล้วมันก็กลับลงมา และมันลงไปยาวมากๆเลยนะ ลงมาถึงประมาณ ห้า บาทนะครับ คือผมขาดทุนไปหลายบาทมากตอนนั้น โอ้โหเนี่ย ทุกวันนี้ผมยังจำหุ้นตัวนั้นได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่เคยเข้าไปแตะหุ้นตัวนี้เลยนะ ซึ่งการที่เราลงทุนกับหุ้นเพียงตัวเดียวนะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงมากๆนะ ถ้าเกิดว่ามันไปแบบถูกทางหน่อย โอเค อันนั้นเราอาจจะโชคดีนะครับ เราอาจจะรวยขึ้นมาได้ แต่ถ้ามันไปแบบผิดทางขึ้นมาล่ะ อันเนี้ยเราก็ขาดทุนหนักเหมือนกันนะครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะไปถูกทางตามที่เราเลือกนะครับ กับโอกาสที่มันจะไปผิดทางเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เท่าๆกันนะครับ มันไม่มีหรอกครับว่ามันจะไปถูกทางตามที่เราเลือกเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้ามีใครมาบอกอย่างนี้นะครับ อันนั้นคือเขาหลอกคุณแล้วนะ ข้อที่สาม อย่ากระจายความเสี่ยงไปในหุ้นกลุ่มเดียวกัน จากข้อที่สองนะครับ ที่บอกว่าอย่าลงทุนกับหุ้นเพียงตัวเดียวในพอร์ตนะ ให้กระจายลงทุนกับหุ้นตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะ ก็ซื้อลงทุนกับหุ้นหลายๆตัวเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวที่เขาไปซื้อนะครับ มันกลับอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ มันก็ไม่ต่างจากข้อที่สองเลยนะ ความรู้สึกมันประมาณว่าเราซื้อไข่หลายๆฟองนะครับ แล้วก็เอามาไว้ในตะกร้าใบเดียวกัน ถ้าเกิดว่าตะกร้าใบนั้นมันร่วงขึ้นมานะครับ มันก็มีโอกาสที่ไข่ในตะกร้านั้นจะแตกทั้งหมดเลย ถ้าเป็นการลงทุนหุ้นนะครับ หุ้นก็จะเปรียบเสมือนเป็นไข่ อุตสาหกรรมก็จะเปรียบเสมือนว่าเป็นตะกร้านะครับ ถ้าเราซื้อไข่หรือว่าซื้อหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเราซื้อไข่นะครับมาไว้ในตะกร้าใบเดียวกันนะ ถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมนั้นนะครับ อยู่ในจุดที่เป็นขาลง แน่นอนนะครับว่าหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นๆ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นขาลงด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับ การลงทุนในหุ้นก็ใช่ว่าจะเน้นแค่ปริมาณอย่างเดียวนะ เราก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่าหุ้นที่เราซื้อมานั้นอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะ เราก็ต้องมาเลือกอีกทีนะครับว่าเราจะเก็บหุ้นตัวไหนไว้ แล้วก็หุ้นตัวไหนเราจะขายออกไป เพื่อที่จะไปซื้อหุ้นตัวอื่นที่อยู่คนละอุตสาหกรรมนั่นเอง ข้อที่สี่ อย่าลงทุนกับหุ้นแบบ all in เพียงเพราะว่าเรามั่นใจกับหุ้นตัวนั้นๆ ไม่ว่าเราจะมีการแบ่งไม้ในการเข้าซื้อหุ้นในแต่ละตัวแล้ว มีการกระจายหุ้นในการลงทุนแล้ว มีการกระจายอุตสาหกรรมในการลงทุนแล้วก็ตามนะครับ อย่างไรก็ดีนะ การเหลือเงินไว้ในพอร์ตนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะลงไปได้มากกว่านั้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ยังจะมีทุนในการเข้าไปช้อนซื้ออยู่นะครับ มันเป็นทุนสำรองของเราอะนะ อาจจะเหลือเงินในพอร์ตของเราสักประมาณ สิบ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ เพราะในตลาดหุ้นนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ วันดีคืนดีหุ้นขึ้นไปอยู่ดีๆนะครับ กลายเป็นขาลงก็มี หรือว่าหุ้นที่เคยเป็นขาลงหนักๆเลย อยู่ดีๆก็กลายเป็นขาขึ้นก็ยังมีนะครับ เพราะฉะนั้นการเหลือเงินเอาไว้ในพอร์ตมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ มันเหมือนเป็นการป้องกันตัวเราเองนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะ ผมขอทิ้งกราฟหุ้นอันนึงให้เพื่อนๆดูละกันนะ จากจุด A นะครับ ไปหาจุด B เราจะเห็นว่าราคาหุ้นมันมีการปรับตัวขึ้น แต่พอเราซอยย่อยลงไปดูระหว่างช่วง A ไปหาช่วง B นะครับ เราก็จะพบว่าราคามันมีการขึ้นขึ้นลงลง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ราคาตรงจุด B ก็ยังแพงกว่าของจุด A อยู่เหมือนเดิม จากภาพนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่าครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปหน่อยละกันนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถาม หรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สำหรับความคิดเห็นของผมนะครับ มองว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์มันออกมา มันทำให้เราประสบความสำเร็จได้ วิธีการนั้นก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรหรือว่าการถือหุ้นระยะยาวนะครับ มันล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ของมันทั้งสิ้น อยู่ที่เรานะครับจะนำมาประยุกต์ใช้ยังไงนะ